น้องๆคิดว่าจะทุ่มเทความรักให้ใครสักคนเนี่ยจะได้ใจสุดๆด้วยวิธีอะไรระหว่างบอกรักกับ take care นะคะ
เมื่อเจอคนที่ใช่ก็ต้องทุ่มสุดตัว และน้องๆที่โรงเรียนลาซาลก็เห็นว่าการ take care จะสามารถพิชิตความรักได้ถึง เจ็ดสิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนการบอกรักยอดคำหวานทุกวัน ผลโหวตอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ แม้การกระทำจะมีคะแนนนำคำพูดอยู่มาก แต่ถ้าอยากให้ได้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องไปฟังเคล็ดลับจากคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ครับ
ถ้าจะได้ใจสุดๆนะ ในความรักเนี่ยเขามี สามคำครับ
ครับ
tender love and care ครับ แปลว่าอะไรครับ
โอ้โหจริงแล้วมันก็คือความหมายเดียวกันหมดเลยนะครับ tender นี่ก็คล้ายๆกับความอ่อนโยนนะครับ love คือความรัก care คือการดูแลเอาใจใส่นั่นเอง
เพราะฉะนั้นแสดงว่าอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่ได้ผลใช่ไหมพี่ภูมิ
มันต้องมาด้วยกันเป็นชุดใหญ่ผลไม้รวมใช่ไหมครับคุณหมอ
ถูกต้องครับ ใช่ครับน้องๆจำไว้ครับ take care ให้ตายไม่พูดคำหวานเลย อีกคนมาขี่มอเตอร์ไซค์แซงหน้าไปแน่นอนครับเพราะฉะนั้นไม่ไปบอกเขาเขาจะรู้เหรือว่ารักกับผู้หญิงอ่ะ
อืม อืม
ถ้าเราเป็นผู้หญิงครับ มีผู้ชายมารักเรา อีตอนที่เขารักใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่เบื่อเลยที่จะพูดบอกว่ารักเรา แต่หลังจากเขาได้เราแน่นอนแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกสบายอกสบายใจ หลังจากนั้นเขาจะพูดน้อยลงน้อยลงน้อยลง แล้วเขาจะไปรักการงานมากขึ้นพอถึงตอนนั้นแหละเขาจะเริ่มหยุดพูด แล้วผู้หญิงหลายต่อหลายคนก็เริ่มน้อยใจ และเริ่มทะเลาะเบาะแว้งกับแฟน เพราะว่าแต่ก่อนเคยเคยบอกฉันทำไมตอนนี้เธอไม่บอกฉันล่ะ
จริง
แต่ถ้าเกิดไปถามเขาจริงๆเขาก็ยังรักอยู่เหมือนเดิมแหละ เพียงแต่ว่าเขาแน่ใจแล้วว่าผู้หญิงคนนี้รักเขาและเขารักผู้หญิงคนนี้เขาก็เลิกพูดครับ นี่คือนิสัยผู้ชาย คนเราจะอยู่กันยืนและไม่ยืนเนี่ยอยู่คำเดียวครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า concern
อืมเป็น
นะครับภาษาไทยแปลว่าห่วงใยห่วงหาอาทรฉะนั้นถ้าเกิดเรา
ครับ
take care เราห่วงหาอาทร อีกคนจะสัมผัสได้กับความรักที่เรามอบให้ ผมก็สรุปฟันธงไปเลยนะ ว่าคำไพเราะอ่อนหวานนั้นต้องพูดในระยะเริ่มแรก หลังจากนั้นต้องใช้ความจริงใจเพื่อที่จะอยู่กันยืนยาวครับ
สำคัญทั้งคู่เอาปรบมือดังๆด้วยนะครับคุณหมอพันศักดิ์สุขเลยคนเก่งแล้วครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รักคืออะไร รักคืออะไร